สวัสดีครับวันนี้เรามาดูคริสตัลนะครับ คริสตัลร้อยสิบสีแดงเดิมนะฮะ กระจกเดิมตะกร้าหน้าเดิมนะครับโช้คไม่แตกไม่รั่วนะครับ โช้คหน้าไม่แตกไม่รั่วฮะสีก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะ มีรอยบ้างตามกาลเวลา โอเคนะครับ โช้คหลังเดิมฮะ ไฟครบนะฮะ น้ำตกครบพักเท้าครบ ท่อเดิมนะครับ ท่อเดิมฮะ สีเดิมนะครับ โอเคครับมาฟังสตาร์ทกันนะครับ ติดแล้วนะครับ สตาร์ทมือนะฮะรุ่นนี้ ครับ เดี๋ยวไปลองขับขี่กันดูครับ ไฟบอกเกียร์ใช้ได้ฮะ นะครับ ไฟเลี้ยวติดไฟหน้าติดหมดนะครับ ฮะ ซ้ายครับ สอง ครบทุกเกียร์นะครับ เข้าในสวนกันครับ โทษฮะระยะทางข้างหน้า สาม สี่ ครบทุกเกียร์ครับ เดี๋ยวเราไปวนกลับกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง เบรกหน้าเบรกหลังใช้งานได้หมดครับใช้งานได้ตามฟังก์ชันเลยนะครับ ความเร็วจอด เดี๋ยวว่างฮะ แต่ดังครับ แบตเตอรี่ใหม่ นะครับใช้ได้ฮะ โอเคครับ สนใจก็โทรมาครับศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ครับพงษ์ลำลูกกาครับ ยินดีต้อนรับสวัสดีครับ